สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมนะพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมในยามเย็นแบบนี้นะครับผมพบเจอกันทุกวันนะครับผมนะเป็นประจำนะครับผม วันนี้นะครับผมนะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ พบเจอแล้วก็ทักทายกับพี่น้องด้วยเมนูก๋วยจั๊บนะครับผมนะวันนี้นะขอแบบพริกเดือดๆเลยวันนี้นะ พริกป่นเดือดๆเลยนะครับผมวันนี้นะสำหรับ ดูเหมือนน้ำจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก๋วยจั๊บนะครับผมนะก๋วยจั๊บนะไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับเมนูก๋วยจั๊บนะครับผมนะแต่ก็ทานเมื่อไหร่ก็ไม่เคยผิดหวังเลยเหมือนกันนะครับผม ทานเมื่อไหร่ไม่เคยผิดหวังจริงๆ นานๆทานที อ่าครับผม เรียบร้อยสำหรับก๋วยจั๊บนะครับผมนะเป็นเมนูที่ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเลยนะผมสำหรับผมนะครับผมนะสำหรับก๋วยจั๊บนะ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ทานประจำนะครับผมนะส่วนใหญ่จะเป็นทางของทางก๋วยเตี๋ยวซะมากกว่านะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผมนะไปเจอเขาขายก๋วยจั๊บพอดีก็เลยซื้อมาทานนะครับผมนะ ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับผมสำหรับ ในวันนี้นะครับผมนะยังไงก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับนะสำหรับการ ติดตามและรับชมคลิปของผมนะครับผมนะทุกๆคลิปเลยนะครับผมนะหาข้าวหาปลานะครับผมนะมานั่งทานด้วยกันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมนะพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮานะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมนะขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอตัวล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ